เฮ้ยแก มาทำอะไรเนี่ย
ก็อยากแวะมาหา มีอะไรจะเมา วิ่งเร็วจังเลย
ลุงนกเนี่ยนะ มาพาป้าพาไปเดท
ก็ใช่อะดิ แกรู้ปะตอนที่ฉันเห็นลุงนกครั้งแรกนะ ฉันไม่เคยเห็นแกแต่งตัวจัดเต็มขนาดนั้นมาก่อนเลยนะเว้ย ทั้งยีนทั้งแว่นตา ส่วนประภาก็ใส่เดทสวยมากเลยอะ อยากจะไปถ่ายหนังหรือถ่ายละครกันทั้งคู่อะ
ความสัมพันธ์ที่มันชัดเจนนี่ดีจังเลยนะ ว่าแต่แค่นี้เหรอที่แกจะมาเมาส์อ่ะ
ก็เออดิ ว่าแต่ ทำไมวันนี้แกมาวิ่งนอกโรงยิมอะ
ก็พอดีโค้ชนัดซ้อมตอนคืนอ่ะ ก็เลยพอจะมาวิ่งวอร์มกับแดดอ่อนๆได้ จริงๆฉันไม่ค่อยชอบซ้อมในโรงยิมเท่าไหร่ชอบวิ่งกับแดดมากกว่า นึกถึงสมัยเด็กๆอ่ะ
ไม่เห็นน่าสนุกเลยเหนียวตัว
ถ้างั้น ฉันไปซ้อมก่อนแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนดี อะไร จะไปแล้วเหรออุตส่าห์มาหาเนี่ย
ก็ไหนแกบอกว่าหมดเรื่องเมาแล้วไงก็ถ้าหมดเรื่องแล้วอ่ะฉันไปซ้อมก่อนแล้ว บ๊ายบาย
บาย
ขอโทษทีแกที่ไม่ได้รับสายอ่ะพอดีซ้อมวิ่งอยู่
ไม่เป็นไร ฉันเข้าใจ
แล้วเป็นไงที่นอนสบายไหม
อืม ก็นอนได้นะ ตอนนี้ฉันนอนได้ทุกที่แหละที่ไม่ใช่บ้านอะ
ขนาดห้องนั่งเล่นบ้านป้าผาก็ยังได้นะ
มีอะไรหรือเปล่าเนี่ยลูกเกด
เปล่าไม่มีอะไร
ลูกเกด
แกแน่ใจเหรอ แกนอนคนเดียวนะ
เอ้า โหก็มึงเล่น ง้างเปิดเข้ามาซะขนาดเนี้ย
อ่ะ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 เล่าก็เล่า คืองี้ นึกถึงตอนไปบ้านป้าผา บรรยากาศมันก็ดูวิววิว ตอนเด็กอะ อยู่ต่างจังหวัดฉันเป็นคนมีเซนส์ แต่ว่าคงไม่มีอะไรหรอกแก ฉันคงคิดไปเองอะ
แค่นี้กันนะลูกเกดเดี๋ยวฉันไปนอนละ บาย
ดีใจจังที่แกกับแม่เข้าใจกันได้ไหม
ตอนที่ แม่มากอดฉัน ครั้งนี้มันไม่เหมือนเดิมจริงๆนะ ฉันรู้สึกว่า ครั้งนี้เขาดู จริงจังขึ้นอะ แต่ฉันก็ไม่ค่อยอยากคาดหวังเท่าไหร่อะกลัวผิดหวัง
เราทำแบบนั้นได้จริงเหรอแก ไม่คาดหวังเพราะไม่อยากผิดหวังอะ
ก็ไม่รู้เหมือนกันอะก็คงอาจจะต้องเผื่อใจไว้ได้มั้งอ๋อแล้วก็เดี๋ยวฉันมีพิมพ์งานต่อนิดหน่อยอะแกจะนอนยัง
อืม เดี๋ยวจะนอนแล้วแหละ พรุ่งนี้มีซ้อมเช้าอะ
โอเค งั้นฝันดี
Good night จ้ะ บ๊ายบาย